I don't even know who that was up there. It's certainly not my little girl.
แจ้งเกิดจากเรื่อง Deep Throat ภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ที่ทำเงินได้มากที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์หนังโป๊แต่ต่อมาลินดาเลิฟเลสเจ้าของบทบาทนางเอกร้อนแรง กลับยื่นฟ้องชักเทรเนอร์ผู้เป็นสามีด้วยข้อหาข่มขู่และทำร้ายร่างกาย ทั้งยังผันตัวเป็นนักสิทธิสตรีในเวลาต่อมา ดราม่าชีวิตเข้มข้นของดาวโป๊แห่งยุค 70 นำมาถ่ายทอดใน Loveless ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของฮอลลีวูดที่หยิบเนื้อหาเรื่องเพศมาเป็นหนึ่งในประเด็นหลัก เช่นเดียวกับภาพยนตร์ดังก่อนหน้านี้เช่นเรื่อง Shame ที่เล่าถึงพระเอกผู้เสพติดการมีเพศสัมพันธ์ หรือดอนจอนหนังใหม่ของโจเซฟกอร์ดอนลีวิตจับเรื่องราวของชายหนุ่มกับการหมกมุ่นอยู่กับภาพยนตร์ผู้ใหญ่มาเป็นเนื้อหาสำคัญ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนจะบอกว่าหนังฮอลลีวูดเนี่ยทำหนังเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ที่ว่าโจ่งขึมมาก แต่พอมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเดี๋ยวว่าเขาจะมองว่าอาจจะมองว่ามันเป็นมุมบอด ของในเรื่องที่แบบเขาปล่อยหนังโป๊ที่มันเป็นเสรีจนเกินไปจะทำให้คนมองว่าเหมือนกับ สะท้อนในสิ่งที่ตัวเองอะสร้างและกำเนิด
ในเรื่องของหนังนะฮะที่มีผลต่อเรื่องเซ็กส์ในปัจจุบัน ก็น่าจะทำให้คนที่รู้มากขึ้นฮะแล้วก็ดีกว่าที่ทำให้เขาไม่รู้แล้วก็ไปผิดเองครับ การชมภาพยนตร์แล้วก็การเสพสื่อต่างๆ ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งครับที่ทำให้เขารู้ได้โดยที่ไม่ต้องทำด้วยตัวเองครับ
Having sex with everybody in the office.
Everybody?
แม้จะหันมาพูดถึงเรื่องเพศมากขึ้น แต่หนังใหม่ๆของฮอลลีวูดหลายเรื่องกลับเปิดเผยฉากที่มีความสัมพันธ์รักทางกายน้อยลง และมีแนวโน้มที่จะพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ในแง่ของผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตมากกว่า โดยคณะกรรมการภาพยนตร์ของอังกฤษพบว่าจำนวนการผลิตหนังผู้ใหญ่ลดลงจากร้อยละ 12 ในปี 2001 ลงเหลือร้อยละ 8 ในปี 2011
First thing.
Vicar.
ขณะที่ Ipsos บริษัทวิจัยการตลาดแผนกภาพยนตร์เปิดเผยว่า ราว 2 ปีที่ผ่านมา ฮอลลีวูดมีภาพยนตร์ที่เผยฉากเซ็กน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนทั้งหมด โดยวินเซนต์ บรูเซส ประธานการวิจัย วิเคราะห์ว่าการลดทอนเนื้อหาทางเพศของฮอลลีวูดเป็นไปเพื่อให้ได้เรตติ้งในระดับที่เข้าถึงผู้ชมได้กว้างกว่า ส่วนพอล เดการาเบเดียน ประธานเว็บไซต์ hollywood.com มองว่าเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่คุ้นชินกับเนื้อหาเรื่องเพศจากในอินเทอร์เน็ตและโทรทัศน์ เกินกว่าจะต้องการดูสิ่งเหล่านี้ในภาพยนตร์
สมัยผมต้องไปซื้อต้องไปจ่ายตังค์เพื่อดูหนังโป๊ แต่เดี๋ยวนี้คุณอยู่บ้านคุณเข้าอินเทอร์เน็ต คุณโหลดดูฟรี คือโลกมันเปลี่ยนไปไง มันเป็นดิจิตอลแล้วมัน open ขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่นำเสนอมันก็ต้องมีแง่มุมหรือมีชั้นเชิงที่จะกระตุ้น ให้คุณ concentrate กับมัน นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดมากกว่าเดิม สัก20เท่า เมื่อก่อนอาจจะแก้ผ้าเฉยๆคนก็ดูกันแล้วถูกป่ะ แต่ในนี้มันไม่พอแล้วไง แก้ผ้าเฉยๆก็ไม่พอแล้วมันจะต้องมีอะไรปรุงแต่งเข้าไปนึกออกไหม
การแสดงความรักทางกายอย่างลึกซึ้งของคู่พระนางในเรื่องไททานิกตั้งแต่ปี 1997 คือภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่มีฉากเพศสัมพันธ์แล้วสามารถขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินสูงสุดในปีนั้น แม้ฉากวาบหวามจะเคยเป็นหนึ่งในจุดขายของหนังอเมริกัน แต่การรับรู้เรื่องเพศที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยทำให้ภาพยนตร์ฮอลลีวูดมีรูปแบบการนำเสนอเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งหากไม่แสดงถึงที่มาที่ไปของฉากเหล่านี้อย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ทางเพศก็มักจะถูกใช้ในฐานะองค์ประกอบของปัญหาที่ตัวเอกต้องการจะก้าวข้ามไปให้ได้ ปรมน สิรินพกุล ThaiPBS รายงาน
Slowly.
มีผลการสำรวจของ Warner Brothers นะคะก็พบว่าผู้ชมหญิงค่ะก็ชื่นชอบให้ในภาพยนตร์นั้นมีดาราชายที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะถ้าหากเกิดมีฉากสัมพันธ์สวัสดิ์ที่ไร้เหตุผลแล้วก็ไม่เข้ากับเนื้อเรื่องหลักพวกเธอส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่ชื่นชอบกันเท่าไหร่นักค่ะ